อ่าเสียงที่ได้ฟังเมื่อกี้นี้แบบว่าเป็นไงครับท่านผู้ชมครับ อืม ไม่ว่าเราจะอยู่ด้านซ้าย ก็ยังซัด ต่อให้อยู่ด้านขวาก็ยังซัด ต่อให้อยู่ด้านหน้า อือหือ เสียงยังซัดเหมือนเดิมครับ อ่า นำเสนอตัวนี้เลยครับ เอ เอส สิบสอง ตัวนี้เลยครับ อืม สวยๆแบบนี้นะครับ อืม หื ราคาแค่แบบว่าน่ารักครับสมราคาครับตัวนี้โอ้ยแบบว่าสวยมากครับ ปากก็จะเป็นปากไลอาเล่ตัวนี้เลยนะครับ ไดก็จะเป็นไดเจ็ดห้าครับอืมไฟเตอร์ แบรนด์ของบริษัทเราเองนะครับอืมดอกก็จะเป็นดอกแบบว่าอ่าตัวนี้แบบว่านุ่มนะครับดอกตัวนี้จะเป็นดอกคลาสสิกครับโครงหล่อครับไว้สามนิ้วนะครับอืม ไม้แบบว่าไม้ที่เราทำตู้นี่ไม่ต้องห่วงนะครับท่านผู้ชมอ่าเป็นไม้อัตตาภูเขาแท้ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเกรด เอ นะครับอ่าฟังให้ดีนะครับท่านผู้ชมนะครับอืมไม้อัด ตาภูเขานะครับกับไม้เนื้อแข็งเนี่ยมันต่างกันนะครับอืมฟังให้ดีนะครับไม้เนื้อแข็งกับไม้อัดตาภูเขานี่มันต่างกันนะครับอืมท่านผู้ชมนี่ที่สวยแบบนี้เลยนะครับอ่าเสียงเป็นไงครับก็ผากด้วยนะครับผาก เอ เอส สิบสอง ตัวนี้ด้วยนะครับอืมราคาก็ใบละ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับมี network กลางแหลมด้วยนะครับอืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ bye